ำมาแบบนี้เลยนะเพื่อให้ยอดของเขาได้ ดูดน้ำขึ้นไปนะคะแล้วก็ไม่เหี่ยวนะคะแนนจะเลือกเอากิ่งที่สวยๆนะคะที่ยังไม่ติดดอกนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ นี่ ตัดออกไปเลย เนี่ยค่ะแล้วก็วาง ได้2ยอดแล้วหาเอากิ่งสวยๆค่ะเนี่ยค่ะกิ่งที่เป็นแขนงนะคะ ตัดลงไปเลย เนี่ยค่ะ เวลาที่ รากของเขาออกนะคะเขาจะออกตรงข้อนะคะบริเวณข้อแบบนี้นะคะดังนั้นอันนี้ใบของเราเราเล็มออกเลยให้เหลือแค่ยอดก็พอนะคะเวลาตัดให้ตัดขึ้นด้านบนนะคะ กิ่งเขาจะได้ไม่ฉีกค่ะแล้วก็ใส่ลงในน้ำนะคะ